รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มีเธอคนเดียวอยู่ในใจ ใจเย็นจนเริ่มจะช้า
ไข่แตก
โอ้ no
แตกแตกนะคะอย่าให้มีช่องว่างคราวนี้ให้ทำนานหน่อยนะที่เพราะหิวข้าวแล้ว ทีนี้ให้รีบเสร็จเพราะอะไรเพราะพวกเธอหิวข้าวคราวนี้ต้องปั่นไข่ให้เนียน ปั่นเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวจะมาหาป้าป้าว่าไข่ไม่เนียนถ้าไปทำใหม่
เรียนทำไม
นี่ปั่นไข่ให้เนียนเอาปั่นดี
ไข่
ไข่
ไอ้นี่ปั่นไข่
บางคนปั่นสวยมากมีที่ปั่นยิ่งดี เมื่อวานนี้ทำไข่ช้าง
โอ้โหอันเบอร์เริ่มเลย
อ้าวเมื่อนักเรียนปั่นเนียนแล้วนะเนี่ยปั่นช่วย ผักโค้งนี่ยังไม่สวยเนี่ยต้องเนียน
งูรู้จักไหม
ทีนี้นักเรียนผู้หญิงปั่นไข่สวยมาก
ปั่นไข่
เนียน
อะไรนะโอ้ย
อันนี้ลูกสาวนี่อย่างนี้ แล้วให้มันตามลูกไข่อ่ะ
ออกไม่ได้ ออกได้ก็บีบ
ไม่อยากให้พี่
ฝึกปั่น
ไม่
ไม่ใช่เหรอ
มีแต่แป้ง
คลุกเยอะๆเนี่ยใบเตยเรามีเยอะใบเตยคุณสมบัติใบเตยทำให้หอมลดกลิ่นทำขนม แล้วก็บำรุงหัวใจเขาเลยเอาใบเตยบางคนชอบขี้เลื่อย เห็นไหมไข่เค็มชายาเนี่ยเขาขี้เลื่อยยำไม่ดีเรามีแก่ตำมือ
อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่